สวัสดีค่ะ ชื่อปอมนะคะ ก็เป็นคนตาบอดนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอมองเห็นที่เขาเรียกว่าเลือนรางนะคะ พออ่านหนังสือได้ ความดีอันนึงที่ทำแล้วรู้สึกประทับใจก็คือมีเพื่อนคนนึงเนี่ยเป็นคนตาบอดเหมือนกันแต่มองเห็นน้อยกว่าเรา แล้วเขาอะต้องทำการบ้าน แล้วเขาบอกว่าเนี่ยทำยังไงดี คือเขาโทรมาปรึกษานะคะว่าไม่มีคนอ่านหนังสือที่เขาจะต้องใช้อะให้ฟังเลย เราก็เลยบอกโอเคงั้นเราอ่านให้ฟังละกันนะเราตอนนั้นที่อ่านนี่คือเอาหนังสือมาติดเลยนะคะ แล้วก็ใช้แว่นขยายอ่านอะไรเงี้ย แล้วก็อัดเทปให้เขา เราแบบเราก็บอกเออเนี่ยเราก็ส่งให้เขา แล้วเขาก็บอกสมัยนั้น อัดเทปนะคะ ส่งให้เขา แล้วเขาก็บอก คือเราก็รู้สึกดีว่าเนี่ยมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบ แค่แบบเรายังอ่านหนังสือได้ แต่เขาอ่านหนังสือไม่ได้ แล้วเราอ่านให้เขาฟัง เขาก็แบบเออแบบสามารถทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นจริงๆก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ว่าความดีจริงๆแล้วมันบางทีเป็นอะไรที่เล็กๆเรื่องแบบไม่ทันนึกถึงอะไรเงี้ยแต่แบบเป็นอะไรที่เราทำได้อะค่ะ ง่ายๆอะไรเงี้ยก็อยากให้เชิญชวนมาทำความดีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ